สวัสดีครับอำนาจจงยศยิ่ง
สวัสดีครับ ผมชัยณรงค์อนันทปัญญสุทธิ์ครับ คุณอำนาจเมื่อคลิปที่แล้วเนาะเราไป
ครับ
เราไปรู้จักกับโครงการแรกของเสี่ยปุ้ยนะครับที่
ครับ
เมืองใหม่นะโครงการเมืองใหม่
ใจใจ
แล้วผมก็หยุดจบที่หั่นนะครับวันนี้เรามาปะกันในคลิปที่สองคือโครงการฟ้าธานีนะครับ
ครับ
คุณอำนาจ
ครับ
คำว่าฟ้าธานีที่มาที่ไปเนี่ยกรรมเนี่ยมันเป็นได้มาจากใดครับ
โอ้ เสี่ยปุ้ยเนี่ยนะ พอสร้างฟ้าธานีเนี่ยแกก็ที่แรกแกกึดน่ะหาจื้อบ่ออกหาจื้อบ่ได้
หาชื่อมาได้ครับ
คือคนช่วยกึดก็ก็บ่พอใจอ่ะคือ
ครับ
ตั้งออกมามันก็บ่พอใจจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย
ครับ
เสี่ยปุ้ยนั่งเครื่องบินจาก กรุงเทพมาเชียงใหม่
อืม
นะครับขณะนั่งนะกับเมื่อลอย ลอดออกไปหน้าต่าง แต่ก็เห็นฟ้าลอย
อืม
เจ้าก็แกก็เตะตบอกเลยเฮ้ยฟ้าเว้ย ไอ้โครงการที่จะตั้งเนี่ย
ต้องมีฟ้าต้องมีฟ้า
เออแต่พอมันเป็นโครงการที่เป็นเมืองใหญ่นี่เนาะเป็นไอ้นี่แกก็เลยเฮ้ยเมืองเนี่ยคือธานีโอ้บ้าเนาะฟ้าธานี
ครับครับ เลยเป็นที่มาของชื่อนี้
ชื่อนี้ตั้งบนเครื่องบินของเสี่ยปุ้ย
ว่าฟ้าธานี
เออ
อ่า ท่านผู้ชมครับ เสี่ยปุ้ยนะครับ ฉุดไปอยู่
คำ
โครงการฟ้าธานีเป็นโครงการใหญ่เกิดขึ้นบนถนนห้วยแก้วนะครับ มูลค่าเป็นพันล้าน คุณอำนาจ
คำ
ทำเอาคนเชียงใหม่อิจฉาว่าเสี่ยปุ้ยบ้าแล้ว
ใจ ใจ
ไปกินดีหมีมาจากไหน
เออถึงกล้าหาญชาญชัย
พร้อมวิจารณ์ว่าจะทำได้กา
อืม
เนื่องจากเป็นอาคารใหญ่สี่เหลี่ยมนะครับ
ใจ
ทุกด้านมีทางเข้าหมด ด้านหน้าติดถนนห้วยแก้วนะครับ
คำ
เป็นโรงโรงหนังนะ หรือว่าโรงภาพยนตร์ชื่อฟ้าธานี ด้านทิศใต้นะครับ ทางเข้าล็อบบี้โรงโรงแรม ชื่อว่าเมืองใหม่
ใจ
สองร้อย ห้อง คุณอำนาจ
ใจ
และขึ้นชั้นแปดนะครับ เป็นอาบอบนวด
แพนด้า
แพนด้า ยังมีห้องพักผ่อนคาสิโนแถมคุณอำนาจ
ใจ
ทางด้านทิศตะวันออกนะครับ เป็นเฮนเนซี่ไนท์คลับ ถ้าคนสมัยเก่าจะเคยได้ยินนะครับ
โอ้สมัยนั้นไป รำวงกับไปเต้นรำกับเฮนเนซี่
ด้านด้านทิศตะวันตกคุณอำนาจ
ใจ
เป็นห้องอาหารจีนชื่อหงยก
หงยก
และห้องกลางมีห้องอาหาร ชื่อว่าหลิวหลิว
ครับแล้วก็
ที่ว่างบาร์นี่เคยไปกินพ้องก่อน
โอ้ไปหมดไปกู้ห้องแบมบูมีแหมห้องหนึ่งเออไปหมด
ไปหมดแล้วก็โอ้ ไปมาหมดเนาะ ครับ คุณอำนาจ โครงการฟ้าธานีเนี่ย ตามความเห็นของคุณอำนาจนะมันจะเป็นแหล่งธุรกิจบันเทิงนี่นะ มันยิ่งใหญ่มาก คุณอำนาจมีความเห็นจะไดครับ
ครับไอ้ไอ้ที่ฮั่นมันมีพร้อม
ครับ
กรุงเทพยังไม่มีพร้อมนี่นะพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนะ
อืม ครับ
แต่ที่ฟ้าธานีพร้อม อันนี้มันเป็นโครงการใหญ่
ครับ
ก็ต้องการ นักร้องดี
ก็ต้องไปแย่งมาก่อน
เออหมอนวดเก่ง
โอ้ ก็ต้องไปหาเนาะต้องไปหา
เอออันนี้ก็ก็ไปซื้อตั๋วแย่งเห็นว่าไปซื้อถึงผู้นั้นถึงดอนพิษณุโลก
ครับ
เชียงใหม่ก็ แย่งซื้อตัวกัน
อืม
ตลอด
ครับ
แกก็ได้ของดีๆคนเก่งคนงาม
มันรวมกันที่ท่านเนาะ
มาอยู่ที่แกหมด
ครับเป็น
คนทุกคนไอ้พวกว่าฉลามราตรีเนี่ย
ครับ
ก็ไปเอี่ยวที่ท่าน
โอ้ครับ
ก็เป็นที่อิจฉากู้
คู่แข่งธุรกิจ
ใจ
ครับ และเยื่อใดนะถ้ามันมันเป็นแบบนี้
มันเป็นอย่างนี้
คุณอำนาจ
มันก็เกิด
มันมันจะเกิดอย่างขึ้นนะครับ
เอ่ออันนี้เรียกว่าย่ำตาปาเนาะ
ครับ
ก็ในที่สุดเนี่ยกู้แข่ง เนาะ
บ่พอใจแน่นะ
บ่พอใจ
ครับคู่แข่งธุรกิจ
พอบ่พอใจเนี่ยได้หรอ
มันนี่บอกฮูนะครับ
เออคืนวันที่
ขึ้นมา
คืน
ขึ้นวันที่สิบแปดมีนา
เอ่อสิบแปดมีนาเวลาตีหนึ่ง
สอง สองพันห้าร้อยสิบห้าครับ
อ่า
สี่สิบปีที่ผ่านมาแล้วครับ
เสี่ยปุ้ย ปกติ หลังจากแกดูดูงานตั้งแต่หัวค่ำจนถึงเที่ยงคืน
ครับ ครับ
พอตีหนึ่งแกก็จะไปกินข้าวต้ม ที่
ที่หันที่หันเนาะ
หงยกของแกนั่นแหละ
อ่า
แกก็ไปนั่งโต๊ะเบอร์อย่าง เบอร์สี่เบอร์ห้าแกแกจะนั่งโต๊ะนี้ตลอด
ปกปกติ ปกติกินเสร็จก็ขึ้นนอน
เออ
เนาะขึ้นไปพักผ่อนเนาะ
ก็นั่นก็เออก็ขึ้นพักมันเพราะว่ามันมันสุดท้ายเราจะต้องกินข้าวต้มก่อนนอน
อ่า สุดท้าย แม่นแม่นแม่น
อ่า ก่อนหน้านั้นอ่ะมันก็มีนักร้อง
ครับ
สองสามคนก็มานั่งอู้กับแก
อืม
เจ้าก็ก็มานั่งอู้กับแก
ครับ
พออู้เสร็จปุ๊บ นักร้องก็ลุก พอนักร้องลุกไปอ่ะมันตอนนั้นมันมีไอ้คนหนึ่งนั่งข้างอยู่ห้านหรอก
อืม
อ่านั่งขมุมขมุมอยู่ห้านสังเกตอยู่ห้านน่ะพอนะเรือเสื้อปุ้ยนั่งอยู่คนเดียว
ครับ ครับ
รู้สึกว่าจะมีนายอำเภอ เชียงใหม่คนหนึ่งนะ
ครับ
ก็อยู่ในในในห้าน
ครับ
อ่ะพอคนเหลือน้อยปุ๊บ ไอ้คนที่นั่งอยู่ห้านน่ะเตียวเข้าหาเลย
ครับ ครับ
จักปืน สิบเอ็ดมม จ่อยิงหัว
ตาย
ห้านัด
ครับ
ปรากฏว่า นัดเดียวอะ
ตาย
เจอสมองนัดทำสี่นัด
ครับ
พลาด ตายคาเก้าอี้เลือดนองพื้น
ครับผม ครับ
นี่
ครับ
สาเหตุคือ
ขัดแย้งธุรกิจ
ขัดแย้งทางธุรกิจ
ถ้าเสี่ยปุ้ยอยู่จนถึงวันนี้เนาะ
ใจ
ผมว่าแกน่าจะทำประโยชน์ให้เชียงใหม่นักเพราะว่าแกมาเริ่มที่เมืองใหม่
ใจ
ฟ้าธานีทำให้เฮาเศรษฐกิจนะฮะแถวนั้นเจริญนะครับเจริญ
มีการจ้างงานหนัก
ครับแล้วก็ มันเป็นเรื่องเก่าในอดีตนะครับ เฮาก็คิดว่าเฮาเสียดายนะครับเสียดายว่าว่ายังเป็นนักธุรกิจรุ่งนะครับเป็นเศรษฐีพันล้านนะครับ
อืม กล้าลงทุน
ต้องมาจบด้วยวัยหนุ่มนะครับวัยหนุ่มแค่สามสิบแปดปีเป็นเรื่องที่น่าเสียใจ
ใช่ แค่ เออ ก็ไม่น่าเชื่อคนอายุสามสิบแปดปีทำธุรกิจตั้งตัวได้เป็นพันล้าน
ถ้าอยู่ต่อนะอย่างที่เขาอู้กันตะกี้เนาะ
อ่าอ่า
เนื่องนอกจากว่าจะสร้างความเจริญแล้วนะ คนเชียงใหม่ก็จะได้รับรับอานิสงส์ในการเรื่องการทำงานเนาะแต่วันนี้เป็นจากไปก็
ใจ
เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับ
สี่สิบปีแล้วเนาะเออ
วันนี้นะครับถ้าท่านผู้ชม ชอบใจ นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้หมู่เฮาเนาะ และผมคุณอำนาจนะครับก็ต้องขอจากท่านผู้ชมไปแต่อีกก่อนนะครับ
ครับ
พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ